สวัสดีครับพี่โอ๊ตสวัสดีครับพี่ชม
สวัสดีจ้ะ ทำไมมาสายจังเซฟ
พอดีแม่ผมไม่ค่อยสบายอะครับ ดึกๆผมต้องลุกมาดูแกบ่อยๆอะครับ
พี่เข้าใจนะ แต่เซฟก็ต้องแยกให้ออกนะ ระหว่างเวลางานกับเวลาส่วนตัว ไม่งั้นเนี่ยมันจะกินเวลางานคนอื่น แล้วบริษัทก็จะแย่เอานะ
ใช่
ครับ
มันดูเอาเปรียบคนทำงานอย่างพวกเราไปหน่อย อย่างพี่เนี่ยต้องรีบเคลียร์ลูก จับอาบน้ำป้อนข้าวแล้วก็รีบมาทำงานอีก ไม่งั้นพี่ก็มาไม่ทัน หรือใช่พี่อ้างเหมือนเซฟก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องรีบ
โหพี่มันจำเป็นจริงๆครับ เอาไว้ผมจะพยายามมาให้ทันนะครับ
ไม่ใช่พยายาม แต่ต้องทำให้ได้ เข้าใจไหม
ครับ
สิบเอ็ดโมงละ บ่ายนี้เราต้องไป present งานกันนะ ทุกคนไฟล์งานพร้อมแล้วใช่ไหม ของพี่โอมเป็นไงบ้างคะ
อ๋อเสร็จแล้วครับ
ไหนขอดูหน่อยสิ อืม ใช้ได้ใช้ได้ แล้วของเซฟล่ะ หนังสือที่ร่างสัญญา พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วครับ เมื่อคืนผมทำทั้งคืนเลยครับ
อืม ดีมาก ไหน ขอลองตรวจดูสิ เฮ้ยเซฟ อะไรเนี่ย นี่มันยังไม่เสร็จเลยอะเนี่ย
ผมจำได้นะครับพี่ผมว่าผมทำเสร็จแล้ว พอผมทำเสร็จผมก็รีบไปดูแม่
แล้วพอทำเสร็จแล้วได้ save งานไว้ไหมเนี่ย
เออผมไม่แน่ใจครับ พอผมทำเสร็จแล้วแม่ก็ตะโกนเรียกผม ผมก็เลยรีบไปหาแม่ครับ ผมขอโทษนะครับพี่ ผมจะรีบทำให้ใหม่เลย
มันจะทันเหรอเหลือเวลาแค่สองชั่วโมงนะ เรา present บ่ายโมงนะเซฟ
ไม่ใช่แล้วชม เหลือแค่ชั่วโมงเดียวเอง ไหนจะพักเที่ยงกินข้าวอีก
อ้าวพี่โอม ก็ไม่ต้องกินไง ช่วยกันทำให้เสร็จ พี่โอมก็ด้วย
เอ้า อะไรวะ
ผมขอโทษจริงๆครับพี่
เธอนี่มันจริงๆเลยนะ
ข้าวเครื่องไม่ต้องกินกันแล้ว
ผมขอโทษครับพี่
โอ้ยอย่ามัวจะขอโทษเลยรีบๆทำเถอะ
ครับ
ทันไหมเนี่ย
อ้าวทุกคนไม่ไปทานข้าวกันเหรอ เดี๋ยวบ่ายก็ไม่มีแรง present งานกันหรอก
โหพี่จะทานได้ไงอ่ะ ก็เซฟอ่ะร่างสัญญาแล้วก็ไม่ยอม save งาน พวกเราก็ต้องมานั่งช่วยกันเนี่ย
อะไรนะ
ผมขอโทษครับ
แล้วจะทำเสร็จทันไหมเนี่ย
ทันค่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวพี่ออกไปหาซื้ออะไรทานแล้วกัน
โอ้ขอบคุณค่ะพี่
ส่วนเซฟ ตามพี่มาหน่อย
ครับ
นั่งก่อนเซฟ
ครับ
เรามีปัญหาอะไรเหรอ
คือแม่ผม โทรมาเนี่ย ฮัลโหลครับ อะไรนะครับคุณหมอ แม่ผมต้องผ่าตัดเลยเหรอครับ อืมผ่าก็ผ่าครับ แล้วค่ารักษาอยู่ประมาณเท่าไหร่อะครับ ฮะห้าหมื่นเลยเหรอครับ
โอ้ยใกล้จะเสร็จละ พี่โอมเป็นไงมั่ง
พี่เหลืออีกหน้าเดียวเอง
โอ้ยโอเค หนูขอไปยืดเส้นยืดสายก่อนนะ
โอ้ยห้าหมื่นเลยเหรอครับ ไว้ผมจะจัดการให้นะครับ โอ้ย เราจะหาเงินจากที่ไหนเนี่ย
อะไรเนี่ยเซฟ บอสด่าจนสติหลุดเลยเหรอ ดูทำหน้าตาสิ
อ๋อ ไม่ใช่ครับ
อ้าวไม่ใช่ก็รีบทำงานเขาสิ
ครับ
พวกพี่สองคนเนี่ยทำในส่วนของพวกพี่เสร็จแล้วนะ เหลือแต่ของเซฟเนี่ย รีบทำเลยนะ รู้ไหม เซฟ เซฟ เซฟ
เอ่อครับ
ไหวไหมเนี่ย
ไหวครับ
ไหวไหมเนี่ย
ไหวครับพี่
ไหวแน่นะ
นี่ครับ
รีบๆทำไป
ครับ
เดี๋ยวพี่สองคนไปพักก่อนนะ
ครับพี่
ไปพี่โอมพักกัน
ครับ
สวัสดีทุกคน วันนี้พี่มีข่าวดีจะบอกนะ
อะไรเหรอคะพี่
ก็เมื่อวานหลังจากที่เรา present เสร็จ ลูกค้าเขาเรียกพี่ให้ไปหา เขาชอบโปรเจกต์ที่เราเสนอมากเลยนะ พี่ก็เลยบอกว่าลูกน้องของพวกพี่ทุกคนเนี่ยทำงานหามรุ่งหามค่ำกันทั้งนั้นเลยนะ เขาก็เลยให้ทิปพิเศษ ให้พี่ไปซื้อขนมเลี้ยงพวกน้องๆ แต่พี่ไม่รู้จะซื้ออะไรกลัวไม่ถูกใจน้องๆอ่ะ พี่เลยว่าจะเอาเงินก้อนนี้มาเสี่ยงดวงกันดีไหม
ก็ได้
เฮ้ยดีเนาะ
เอาไหม
เอาเอาเอาค่ะ
อ่าโอเคกันนะ ในนี้จะมีเพียงคนเดียวที่ได้รางวัลไป ถ้าใครเปิดมาแล้วเป็นคำว่าได้ ก็ได้เงินรางวัลไปเลย โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับ
อ่ามางั้นมาจับกันดูมาจับกันดู
ใครจะโชคดีเนี่ยตื่นเต้นจังเลย
ใครจะจับก่อนดีหืม
อืมให้น้องก่อนละกัน คนเล็กเลย
อ้าวน้องคนเล็กเหรอ
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมก่อนเลย
อ่าแล้วแต่แล้วแต่เราไม่ว่ากันอยู่แล้วอ่ะ
เอาแบบนี้แล้วกัน
อ่ะชม อึ๊บ
เลือกไม่ได้แล้ว
อ่ะเปิดพร้อมกันเลยนะทุกคน
ครับ
โอเค โถเอ้ย ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย ผมได้ครับพี่ ผมได้ครับ
อืมดีใจด้วยนะเซฟ
ดีใจด้วยเนี่ยได้เงินตั้งหมื่นเลยนะ
ครับพี่ ขอบคุณมากครับพี่ แม่ครับ
งานเลิกแล้วพี่กลับก่อนนะ ชมยังไม่กลับเหรอ
เนี่ยค่ะโชคก็จะกลับแล้วเหมือนกันพี่โอม
เซฟพี่กลับก่อนนะ
ครับสวัสดีครับพี่
เซฟพี่ไปก่อนนะ
ครับสวัสดีครับพี่
ค่ะ
เอ๊ะปากกาหมึกหมด โต๊ะพี่ชมมีปากกาไหมเนี่ย อ้าวอันนี้ฉลากพี่ชมนี่ หืม ได้ นี่ก็ได้
อ่ะว่าไงชม
คืออย่างงี้พี่
โอ้ยห้าหมื่นเลยเหรอครับไว้ผมจะจัดการให้นะครับ โอ้ยเราจะหาเงินจากที่ไหนเนี่ย
เรื่องที่ชมได้ยินมาก็ประมาณนี้แหละพี่ คือ ชมอยากช่วยน้องเขานะ แต่ว่าหนูกับพี่โอมอ่ะเราคุยกันละ น่าจะช่วยได้คนละห้าพันอ่ะพี่
อืม อืม เดี๋ยวที่เหลือพี่จัดการเอง
พี่ชม พี่โอม ขอบคุณนะครับ เด็กคนนี้จะขโมยเงินเราไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าขโมยเงินพี่นะอย่าหาว่าพี่ไม่เตือนพี่จะต่อยนะ
อะไรของพี่เนี่ย นี่มีคนฝากซองนี้มาให้
ใครฝากอ่ะ
ผมก็ไม่รู้หรอกใครอ่ะ ผมหมดหน้าที่แล้ว ผมไปก่อนนะ
เฮ้ยน้องอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยว เฮ้ย มีซองของใครเนี่ยเปิดดูหน่อยแล้วกัน โอ้ เงินใครเนี่ย แล้วอันนี้ซองกระดาษอะไรเนี่ย เอาไว้รักษาแม่นะ แม่ครับผมมีเงินรักษาแม่แล้วนะครับ เป็นไงครับพ่อเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ แล้วเซฟล่ะเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับพ่อเฮ้ยพ่อครับเมื่อไหร่เราจะรวยกันสักทีครับ
อดทนหน่อยนะลูก ถ้าเรารู้จักกินรู้จักเก็บสักวันหนึ่งเราก็จะมีเงินนะลูก
เหรอครับ
อืม
อืมพ่อครับผมอยากกินสเต็กอะครับเห็นเพื่อนที่โรงเรียนเขาบอกว่าแม่เขาอะพาไปกินสเต็กอร่อยมากเลยนะครับพ่อ
โถลูก ถ้ามีโอกาสอ่ะพ่อจะพาไปกินนะ
ครับพ่อ
แต่ตอนนี้เราต้องทำงานให้เสร็จก่อน
ครับพ่อสู้ๆนะครับพ่อ ค่อยๆลุกครับ
โอ้ย รถเป็นไรเนี่ย อึ๊บ อื้อหือ โอ้ย เฮ้ย
พ่อครับรถพี่เขาเป็นอะไรอะครับพ่อ
พ่อจะรู้ไหมล่ะ พ่อเคยมีรถกับเขาที่ไหนเล่า ถ้าพ่อมีรถอ่ะ พ่อไม่มายืนกวาดถนนแบบนี้หรอก
ก็จริงอะครับพ่อ เออแล้วเราจะช่วยอะไรพี่เขาได้ไหมครับพ่อ
ไม่รู้สิ เดี๋ยวเราลองไปถามเขาดีกว่าว่าเขามีอะไรให้เราช่วยไหม ขอโทษนะครับ รถเป็นไรเหรอครับ
เอ่อผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ พี่ซ่อมรถเป็นไหมครับเนี่ย
อืม ไม่เป็นเลยครับ
อืม เอาไงดีผมก็ไม่รู้มันเป็นไร สงสัยผมคงต้องเข็นไปบ้านก่อน จอดตรงนี้ น่าจะเกะกะเขาอะครับ
แล้วบ้านอยู่ไกลไหมครับ
อ๋อ อยู่ตรงนี้เองครับ
ให้ผมกับลูกช่วยเข็นไหม
อืม ก็ดีเหมือนกันครับ ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
อ๋อ ไม่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ไหวไหมลูก
ไหวครับพ่อ
ไปลูก
ครับ
ไปลูกใช้พลังที่มี
โหพ่อพลังข้าวเหนียวผมจะหมดแล้วนะ
เอาหน้าใช้ให้หมดไปเลย เดี๋ยวพ่อเติมพลังให้
พร้อมไหมครับพี่
พร้อมครับ
ไปครับ
ครับ
ถึงบ้านผมแล้วครับพี่ ถึงแล้วครับ
เฮ้ยพ่อ
อืม
ร้านพี่เขาขายสเต็กด้วยเหรอครับ
เฮ้ย อุ้ย ขอบคุณมากเลยนะครับพี่
ครับ
พี่ครับร้านพี่ขายสเต็กด้วยเหรอครับ
ทำไมอะน้องอยากกินเหรอ
อ๋อคือ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับ ลูกผมอ่ะเห็นอะไรก็อยากกินไปหมด
แต่พ่อครับ
เซฟ
ครับ
ไปได้แล้วลูกไป
ครับพ่อ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ นี่สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆครับ
ไม่เป็นไรครับเรื่องแค่นี้เอง ไปลูกไปทำงานกันต่อ
ครับพ่อ
ไปลูกไป
ครับ
ขอโทษนะครับ ช่วยอุดหนุนผมหน่อยนะครับ พอดีร้านผมมีโปรโมชั่น
พ่อครับสเต็กหมูแค่สิบบาทเองครับพ่อ
อืมเหรอลูก
สิบบาทนี่เหรอครับพี่
ครับ
งั้นเราไปกินกันนะครับพ่อ
ได้ลูก
รีบไปนะครับ เดี๋ยวหมดโปรโมชั่น
พ่อไปเลยไปเลยเดี๋ยวมันหมดโปรโมชั่น
ไปไปลูกไป
ครับ
สวัสดีค่ะร้านสเต็กสองพี่น้องยินดีต้อนรับค่ะสองที่ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับผมมาตามโปรโมชั่นเนี่ยครับ
อืมเชิญค่ะ
อะไรครับพ่อ ชุดละสิบบาทใช่ไหมครับพี่
ใช่จ้ะสิบบาท รับสเต็กอะไรดีคะ
ผมเอาสเต็กไก่ครับพี่
ผมเอาสเต็กหมูครับ
ค่ะ งั้นรอสักครู่นะคะ
ครับ เฮ้ยพ่อผมจะได้กินสมใจแล้ว
ใจเย็นเชฟใจเย็น
ครับพ่อ อืมมาแล้วครับพ่อมาแล้ว
ได้แล้วค่ะ สเต็กไก่ค่ะ
มาแล้วครับพ่อ
สเต็กหมูค่ะ
ขอบคุณครับ
ทานให้อร่อยนะคะ
ผมกินเลยนะครับพ่อ
ครับ กินเลยกินเลยลูก
อืม อร่อยครับพ่อ พ่อกินสิครับ
ได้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 
ครับ พ่อครับซอสครับ
อ่ะ โอเคโอเค อืม อร่อยจริง อร่อยไหมลูก
อืม อร่อยสิครับพ่อ
อืม พี่โบ๊ท ขายจานละสิบบาทเนี่ย เราจะไม่ขาดทุนเหรอ จริงๆแล้วร้านเราก็ไม่ได้ขายดีมากนะพี่
ไม่หรอก ชมจำตอนเราเด็กๆได้ไหม พ่อแม่เราหาเช้ากินค่ำเวลาเราเดินผ่านร้านขนม
เราก็ได้แค่มองอะเนาะ
ก็ใช่ไง เราได้แค่มอง
แล้วถ้าวันไหนนะที่พ่อแม่ซื้อขนมมาฝากเราอะเราดีใจกันมากเลยเนาะแย่งกันกินหัวนี่ชนกันเลย คิดแล้วก็ตลกอะ
ชมเห็นกำไรของเราแล้วใช่ไหม นั่นไง กำไรจัดการให้ ต่อให้ชมขายจนหมดร้าน ชมก็หาความสุขแบบนี้ไม่ได้หรอก
อืมก็จริงนะพี่ เราแค่พอกินพอใช้กันก็พอ ในสังคมเนี่ยยังมีคนที่ขาดโอกาสอีกเยอะ
แค่น้องรักเห็นด้วยกับพี่ พี่ก็ดีใจแล้ว
เฮ้ย เห็นแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจเนาะพี่เนาะ
อืม